หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตา จักกวาเหสุ อัตตาคัจฉตุเทวตา ตัตถมัง มุนิราชิสะสุทะตุสังฆโมคลัง สักเคกาเมจะรูเป สิริคะตะนะเน จะตะลิเควิมาเนปฏิทิเท จะคาเม ตะวุมะนะคะหะเน คะหะวิทุหิ เขเตกุมมาจายันตุเทวา ชะลาทะละวิสเม ยักขะตันทันพะนาคา จัตตตาสันติเกยัง มุนิวรจานัง สะทะโวเมสุทะตุ ธัมมัสสวนากาโลอะยัมภะทันตา ธัมมสวนกาโลอะยะพันตา ธัมมสกนะกาโลอะยัมทันตา สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สี่ บทสวดสกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอายังพุทโธเมสรณังวรังเอเตสัจจวัจจเน สะสะโสติเมโหนติสัพพทา นัตถิเมสรณังอายังธัมโมเมสรณังวรังเอเตสัจจเจนะโสติเมโหนติสัพพทา นัตถิเมสรณังอายังคะโขเมสรณัง ละวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนติสัพพทา ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยังภควา สเกสุวิหรติกะมิละวัตถุสมิง มหาวเน มัทธตาภิกขสังฆนะ สันทัง ปะจะมะเตหิภิกขุสเตหิสัพพเทวะ อะระหัตตาหิ สะทะหิสะโลกธาติหิเทวตาเยปูเยนะสันติปติตาโหนติ ภะระวันตังอาสนายะภิกขุสังขจะ อะทะโขจตุนังสุทธาละวะสนิกานัง เทวนังอาตาทะโหสิอะยังโขภิกขเวสะเคสุวิหรติกัปปิละวัตถุสมิงมหาวะเนมหาตาภิกขุสังฆนะ ทัสสิง ปัจจะมัตเตหิภิกขุสตหิสัพเพเหวะอะระหัตตาหิ สหหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันติปติตาโหนติ สัพพะตะวัน ทัสสนายะภิกขุสังฆจะ ยันโนยันมะปิยัมปิ เยนะภะคะวาเตนุปสังกะเมยามะอภิกะมิตวาภะคะวะโตสันติเก ปัจเจกะคาถาเสย ยามะติ อะทะโขคาเทวตาเสยถาปิ มานะภะลาวาปุริโสสัมปตาติวาทานังปฏิเสยายะ ปะระ ปะสาสิตังวาพาหังสมิเฉยะ เอวะเมวะสุทธาวะเสสุเทวสุอัตตาละหิตา ภะคะวะโตปุริโตปะรุระหังสุอะทะโขตาเทวตา ภะภิวันตังอภิ วาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุอะกะมันตังทิขาโข อากาเทวตาภะคะวะโตสันติเก อิมังคาถังอภาสิ มหาสมายโย ภวนัญญังทวกายาสมาคตาอะตะธัมหะอิมังธัมมะสะมะยังทักขิตาเยวะอปลาคิตาสังคติอะทะโขปะลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิตัตตะภิกขโว จะมาทาหังสุจิตังอัตตโนอุชุกะมะคะสุ สะ ละวะเตเนตินะเหอิอินทริยานิรักขันติปัตถิตาติ อะทะโขอปลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เจตวาลีขังเจตวาปลีขัง อินทลีขัง โอจะมะเนเชเตสะรติสุทธาวิมาลาจักขุมตาตุทันตาสุสุ นาคาติอะทะโขอปลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมัง คาถังอภาสิเยเยจิ พุทธาสารนัง คตาเส นะเต ขะมิสสติ อะปะยะปิมุง ปะหายะ มะสุสัง เทหังเทวกายัง อะริปุเรสันติติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขะเว ทะสุสุ โลกะธาสุ เทวะตาสันติตาโหนติ ตา ตะคาตะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัสสะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุ อะตาตะมันทานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะเยวะเทวตาสันติปาติตา อะเหสุง เตยะถาปิไมหัง เอตาระหิ เยปิเต ภิกขเวสเวสันติ อนาคะตะมะทานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังอะเตปะเรมาเยวะเทวตาสันติตาภะวันทันติ เสยะถาปิไมหังเอตะระหิ อาจิสิกขามิ ภิกขเวทะกายานัง นามานิจิตตสิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิ เทสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิตุตตา ฐานาถะ สุถากังนะมาสิกะโรธะ ภิละสามิติเอวัมภะเตติโขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจะโสสุง อัคคะวาอะตะทะโวจะ สิโสสิโลกะมะนุกัสสมิ ยะถากุมมาตัสสะสิตาเยสิตาสิริคะพลัง ปริหัตตาสมหิตาพุทธุสีหาวลีนาโลมหังพิสามิ สัมพุโนอะตะมะนะ สาสุทธา วิปัสสนามนาวิลาภิโย ปัจจะสเตนัตเตวะเต กปิละวัฏเวตเตอะมันตะหิ ตัตถาสาวเกสารเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะ อัมปะปะติกะลุงสุตวาพุทธสรัตนังเตสัมปะตุละหุญาณังอะมนุสานะ ทัสสนะ นัง อาเปเกตะ สะทัสสะขุง สหสัง อัฏฐสตลิงสตังเอเกสหสานัง อะมนุสาทมัตถุสุงเอเปเกนัตถมัตถะขุงตุ ทิสาสัพพาพหุ ภาอาหุงตัสสะสัพพัง อภิญายะ อภิคิตวานะ จักขุมา ตะโต อะมันตะยิ สัตถา สาวะเก สาละเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เววะโวหัง คิตตะลิสสามิ สิริหิ อนุพุทธโภ สัตตะสหัสสาวะ ยักขา ภุมมา กะปิวัฏวัฏวา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โททะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิตัง วะนัง ชะสหัสสาเทวะวตายักขานานัตตวันติโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โททะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิตัง วะนัง อิเจเตโสสหสหัสสายักขานัตตวันติโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โททะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิตัง วะนัง เวสมิตตามิจจสตายักขานานัตตวันติโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โททะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิตัง วะนัง กุมพิโลชลาคะหิโก เวปุรัสสะ นิเวสนัง พิโยนัง สตะสหัสสาสัง ยักขา นัง ปริรุปสติ กุมพิโลราชคะหิโก โสภคะ สมิตัง วะนัง ปุริมันจะทีสังราชา ตถะรัตโถปสาสติ คัมทันพานัง อธิปติมหาราชา ยะสันสิโส ปุณตาปิตัสสะ บะหะโว อินทนามามะทัพพลาอิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โททะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิตัง วะนัง ทักขินันจะทีสังราชาวิอุโล ดัปปสาสติ กุมภทานัง อธิปติมหาราชายะสันติโส ปุณตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทนามามะทัพพลาอิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โททะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิตัง วะนัง ปัจฉิมันจะทีสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานัง อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุณตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทนามามะทัพพลาอิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โททะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิตัง วะนัง อุตตระจะทีสังราชากุเวโร ตัสปสาสติยักขา อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุณตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทนามามะทัพพลาอิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โททะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิตัง วะนัง ปุริละทีสังตะระรัตโต ทีคะเนนะวิหุหโกปัญจิเมนะภิกขุปักโขกุเวโรอุตตรังทีสัง จัตตาโลเตมหาราชาสุมันตา จะสุโรทิสาทัตทัสสมานาอักขุสุ ระเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสังอาคูวิจานิกาสัทธามายา กุเกตุเวเนตุวิตุจะเวตุตโตสหะจันทโนกามเสโถจะกินนุทันตุ นิทันตุจะมนาโท อปมาโยจะเทวสุโตจะ มาคะริจะเตเสโนจะคัมพันโพโนลาราชา ชะโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะคิพะลูสุริยวัชสาเอเต จะเนจะราชาโนคันทันภาสหะปุชุพิ โมกขมานา อภิกันตามุงภิกขุนังสมิตังวะนัง อาถาคู นาสกานาคาเวสลาสหจักา กัมพลัสสตาลาอาคู ปายะ ปายาคาสห ยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายะทัสสิโน เอราวะโน มหานาโคโสปคาสมิตังวะนัง เยนาคะราเชสห หัสสติทิมพาทิชาปักขิวิสุจักคูวิหาสยาเต วนะมัตถปิติตาจิตาสุปันนาอติ เตส นามัง อภายันตา นาคราชานะ มาสีสุปันนโต เขมะมักกาสิพุทโธสหหิวิจาหิอุปทยาตานาคาสุปันนาตระนะมักกุสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตาภะตะโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชา มาหิสิสมาอสุราทานเวคสาเวปจิติสุจิติปลาลาโท นะมุจีสหสัตตาจะพิลิปุตตานังสัพเพ เวโรจนามกาเสนันหิตวาพิลิงเสนัง ลาหุพันธมุกามุงสมโยธานิภัตเตภิกขุนังสมิตังวะนังอาโปจะเทวาปะทวี จะเตโช วายโย ตถาคะมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะ ยะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทะเลเตทะเลทากายาสัพเพ นานัตตวันติโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโททะมานาอภิกามุภิกขุนางสามิตังวนัง เวทูจะเทวาสหติจะอาสมาจะทุเวยมาจันทูสุ นิปนิสาเทวาจันทมาคู ปุริขติสุริยสปนาสิเทวาสุริยมาคูปุริกิตา นักขิตานิปุริคติตวาอาคูมันทะพาลาหากาวะ สุนังวาสโว เตโถสโกปะคะปุริทะโททะเลเตทะเลทากายาสัพเพ นานัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสิโนโททะมานาอภิกามุภิกขุนังสามิตังวะนัง อาถาคูสหภูเทวาชะระสมัคคีสิริวะอะยันตกาจะโรชาจะอุมาปุมพะสิ ภาสิโน วะลุนาสหธรรมาจะอุตตตาจะอเนชกา สูเลยะอุจิลาอาคูอาคูเวส วะเนสิโนทะเลเตทะเลทากายาสัพเพนานัตตวันติโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนะวันโตยะสสิโนโททะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิตังวนัง สมานา มหาสมานา มนุสามนุสุตามาทิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทาสิคู อาถาคู หะระโยเทวายะจะโลหิตวาสิโน ปะราคาปะหาปะราคาอาคูเทวายะสสิโสทะเลเตทะเลทากายาสัพเพ นานัตตวันติโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโททะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิตังวะนัง สุกากะลุหาอรุณาอาคู เวคะนะสาสหโอทาตะกะหาปาโมคลาอาคูเทวา วิจักขณาสทามัตตา หาระคชามิสกาจะ ยัตตสิโนทะทัดยังอาขาปชุมโนโยทิสาอภิวัสติทะเลเตทะเลทากายาสัพเพ นานัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโททะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิตังวะนัง เขมิยาดุสิตามายาภัตตกาจะยัสสสิโน ลัมพิตกา ลามะเสฏฐาโชติมานาจะอสวานิมานะรติโนโออาคูอาถาคูปะละนิมติตาทะเลเตทะเลทากายาสัพเพนานัตตวันติโนอิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โททะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิตัง วะนัง เสฏเถเต เทวะนิกายา สัพเพ นานัตตวันติโน นามันวะเนยะอาคันฉุง เยจันเย สะทิสาสหะ ปะวุฏฐชาติมักขะลัง โอฆะติเนนะมาสะวัง ทักขะโมคะตะรัง นาคัง จันทวะอสิตาติตัง สุธัมมา มะระมัตโตจะปุตตา อิทิมะโต สหะ สะนังกุมมาโร ติสโส สะโสปะคะสะมิงติงวะนัง ตะสหะธัมมาโกกานัง มหาธัมมาภิติฏฐติ อะปะปันโน ชุติมันโต พิสสะ มากายโย สะ สัตติโสทะเลสัทธะอะสะลาอาคู ปะเจกะวะสะวะติโน คัมสันเตเจ มัชฌะโต อาคาลิหะโต ปะริวาริโตเต สัมเพ อภิกันเต สินเทเทเว สัพเพมะเก มะระสะนา อภิคัมมิปัสสะ กัตถสะมิทิยังหะถะ คันหะถะพันธะถะ ราเคนะพันธะมัตถุโว สมันตา ปะริวาเรถะโมโห มุญจิทะโกจินัง อิติตัสสะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเป ยะสิปะนีนา อะตะมัชฌะจะ สหังกัตวานะ เพระวัง ยะถา ปาริโส เมโฆ นะถะยังโต สะ นุชชุโก ตถาโส ปุจจุทาวัตติสัง คุนโท อะสะยังวะเส จัตเต สัพพัง อภิญายะ วะริกิตวานะจักขุมา ตะโต อะมันตะถิ ทะสัตถา สาวะเก สารเน ระเต มะระเนสา อภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะ อะปัมปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะ สาสนังวิคะเลเคหิ ปะกามุง เนสัง โลมันปิ อินชะยุง สัพเพวิชาสังคามา ภะพิตาติตายะสันสิโน โททันติ สหภูเตหิ ตวากาเตชะเนสุตาติ